เพราะว่าความสุข คือสิ่งที่เราต้องการ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Health Secretary เลยค่ะสุขภาพโดยโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาค่ะแอนยังคงอยู่ที่แผนกฉุกเฉินนะคะเพราะว่าเรื่องราวของแผนกนี้ยังไม่จบค่ะและที่สำคัญเราจะมีบุคลากรนะคะที่มีความเชี่ยวชาญในการตรวจรักษากับคนไข้ที่มาใช้บริการที่แผนกฉุกเฉินนะคะ
ทุกความเชี่ยวชาญคือมาตรฐานเดียวกัน โรงพยาบาลสมิติเวชพร้อมดูแลคุณและคนในครอบครัว ด้วยแพทย์เฉพาะทางและการบริการที่เอาใจใส่ สมิติเวชสุขุมวิทศรีนครินทร์และศรีราชา มาตรฐานสมิติเวชมาตรฐานหนึ่งเดียวที่ให้คุณวางใจ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สมิติเวชศรีราชา One สมิติเวช Three Location
กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง นั้นแสดง
ขออนุญาตแนะนำคุณหมอทรงวุฒิสุขเมธวัฒานิชนะคะศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครั้งที่แล้วนะคะได้คุยกับคุณหมิวไปแล้วหัวหน้าแผนกฉุกเฉินนะคะครั้งนี้ต้องขอรบกวนคุณหมอให้คุณหมอนะคะเล่าเกี่ยวกับ อุบัติเหตุที่มักจะถูกนำมาส่งที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชามีอุบัติเหตุเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็ อุบัติเหตุของเราเนี่ยก็มีอยู่หลายประเภทนะครับตั้งแต่อุบัติเหตุในโรงงาน
ค่ะ
ซึ่งแถบนี้มีโรงงานค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
กับอีกอุบัติเหตุหนึ่งที่เกิดในท้องถนน นะครับ
อืม
ก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่มามีตั้งแต่เจ็บน้อยเจ็บหนัก
ค่ะ ถ้าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดในโรงงานนี้จะเป็นลักษณะไหนบ้างคะคุณหมอเครื่องจักรสัตว์อวัยวะ
ส่วนใหญ่เกิดจากเครื่องจักรมากกว่าครับ ส่วนอวัยวะที่โดนส่วนใหญ่จะเป็นมือนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นฝากไปทางผู้ชมทางบ้านนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดอุบัติเหตุที่โรงงานท่านผู้ชมทางบ้านที่ประสบอุบัติเหตุนะคะเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆในร่างกายก็สามารถนำส่งได้ที่แผนกฉุกเฉินของเราเช่นเดียวกันถ้ามองในเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วงเทศกาลที่ผ่านมาได้พบเคสอุบัติเหตุอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่แถวนี้เนี่ยก็ส่วนเป็นท้องถนนใหญ่นะครับ มีตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยๆนะครับจนกระทั่งอุบัติเหตุถึงขนาดมากต้องผ่าตัดหรือต้องดูแลในการฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ อืม
ทางโรงพยาบาลเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ค่อนข้างจะพร้อม และก็มีหมอ ศัลยกรรมประจำอยู่ที่
ค่ะ
ห้องฉุกเฉินอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ ที่แอนทำท่านผู้ชมนะคะมาใกล้ชิดกับแผนกฉุกเฉินนะคะเพราะบอกว่าอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและโรงพยาบาลของเราเนี่ยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากการ support ในเรื่องของทีมแพทย์และเครื่องมือแล้วนะคะอยากให้คุณหมอเนี่ยบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าการระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุก่อนดีกว่าต้องมีการเตรียมการระมัดระวังยังไงบ้างคะ
ก็ ในอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของท้องถนนนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือถ้าเกิดระวังในในในสองแง่นะครับ
ค่ะ
คือแง่ของคนขับคือคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็คงต้องระวัง
ค่ะ
อย่าให้เกิดความประมาทนะครับ
ค่ะ
การขับขี่ก็อย่าให้ดื่มสุราหรือก็สนุกจนเกินไปนะครับ ถ้าเรารู้ตัวตัวเองเสมอว่าเราต้องขับรถ โอเคเนี่ยแล้วเราก็ระวังเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้พบเห็นอุบัติเหตุในท้องถนนนะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่มีอุบัติเหตุในท้องถนนแล้วเนี่ย การที่จะไปช่วยเหลือคนไข้ในกรณีคนไข้ที่ ไม่รู้สึกตัวนะครับก็
ค่ะ
พยายามอย่าขยับผู้ป่วยมากนัก
อืม
นะครับ การขยับตัวผู้ป่วยเนี่ยลองเริ่มแรกเราควรจะให้ดูก่อนว่าคนไข้เขารู้สึกตัวดีไหม
ค่ะ
ถ้าเขารู้สึกตัวดีเนี่ยก็เราดูถามว่าเขาปวดตรงไหน
ค่ะ
บริเวณที่เจ็บที่ปวดเนี่ยพยายามอย่าขยับเขาให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่ต้องรีบในกรณีที่พอเจอแล้วต้องพยายามเขาออกจากที่เกิดเหตุเหมือนในหนังนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราขยับคนไข้มากเกินไปโดยตำแหน่งที่เขาเจ็บอยู่บ้างนิดหน่อย การที่เราไปขยับอาจจะทำให้ให้เขาเจ็บมากขึ้น
อืมใช่ค่ะ
นะครับหรือมีการบาดเจ็บที่รุนแรงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
การติดเชื้อ กับเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยบางกรณีบางเคสเนี่ยมีเลือดออกบริเวณผิวหนังแล้วคนที่จะไปช่วยล่ะคะจะต้องระมัดระวังตัวเองยังไงบ้าง
โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัวเราไม่มีบาดแผลอยู่นะครับ การ ติดเชื้อทางเลือดเนี่ยจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
นะครับ ยกเว้นว่าเรามีบาดแผลอยู่การใช้ถุงมือจะ จะช่วยให้ได้มากนะครับ
ค่ะนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะจะต้องมีการ safety ด้วยสำหรับผู้ที่จะไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุวันนี้นะคะรายการ Health Secretary เลขาสุขภาพมาพบกับแพทย์ศัลยแพทย์นะคะอยากให้คุณหมอเนี่ยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้กับท่านผู้ชมนิดนึง การดูแลรักษาสุขภาพ
อืม ก็ ในของแผนกศัลยกรรมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุซะส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับ การถ้าจะแนะนำเรื่องของสุขภาพตอนนี้ก็คงก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ โดยเฉพาะช่วงการใช้รถใช้ถนนในในในแถบนี้นะครับ เพราะว่าถนนค่อนข้างจะ เส้นใหญ่ขับรถกันเร็วนะครับ สิ่งนี้ต้องระวังสม่ำเสมอคือว่าต้องดูว่าตัวเองเนี่ยพร้อมไหมในการที่จะขับรถ แล้วรถที่เราใช้เนี่ยต้องมีการตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุสุดวิสัยจากรถได้
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอทรงวุฒิสุขเมธวัฒนานัยนะคะศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาที่มาพูดคุยกับเราในเรื่องของการ ระวังและป้องกันเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุตลอดจนการที่จะนำส่งคนไข้มารับบริการที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลเราขอบคุณนะคะคุณหมอคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่พบเห็นอุบัติเหตุสามารถโทรศัพท์แจ้งได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินเรายินดีที่จะให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้ Health Secretary ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพราะว่าความสุข คือสิ่งที่เราต้องการ เพราะความสุข